บางครั้งในเอกสารแค่เอกสารแผ่นเดียวเนี่ยเราสามารถตีความแล้วสามารถนำเอกสารเหล่านี้มาใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศได้นะครับ เรามาดูรูปแบบการสร้างชาติกันบ้างนะครับหรือการก่อตัวของสำนึกชาตินิยมอาจารย์จะพูดอย่างนี้มากกว่าฮะก็คือนอกเหนือจากการสร้างรัฐที่มันเป็นรูปแบบในเชิงวัตถุและเอามาดูนะฮะการสร้างชาติหรือเราจะมาดูกันในรูปแบบที่มันบางครั้งเนี่ยมันเป็นเชิงนามธรรมบางครั้งมันจับต้องไม่ได้แต่ว่ามันมีอยู่จริงแน่นอนทั้งในเรื่องสังคมวัฒนธรรมนะในเรื่อง เชื้อชาติชาติพันธุ์นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาก็ตามเราจะพบว่า concept ต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในการสร้างอะไรฮะสร้างชาตินั่นเองนะฮะพอเราพูดถึงการสร้างชาติเนี่ยอาจารย์อยากจะให้พวกเราเนี่ยฮะทำความเข้าใจหรือว่านึกถึงการสร้างแบบซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าพลังหรือว่าอำนาจที่ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนในการศึกสงครามในการสร้างรัฐอย่างเดียวแล้วเราได้ยินคำว่าซอฟต์พาวเวอร์บ่อยมากนะฮะคราวนี้ไอตัวที่มันเป็นพลังอำนาจบางอย่างที่มันสามารถสร้างชาติได้ด้วยนะและมันไม่ได้เป็นแข็งกระด้างเหมือนแบบการทำศึกสงครามเนี่ย เราจะเห็นนะฮะแม้ว่ากระทั่งการไปแสดงดนตรีใช่ไหมฮะมีการกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศชาติของเราหรือว่าจะเป็นการนำเสนอสตรีทฟู้ดนะฮะในประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะนำเสนอว่าบ้านเราเนี่ยมีวัฒนธรรมนะฮะการกินที่แตกต่างออกไปในโซนอื่นๆในทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นแรงดึงดูดหรือเป็นการสร้างชาติอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในตัวทฤษฎีบ้างนะครับว่าการสร้างชาตินะฮะหรือการก่อตัวของสำนึกชาตินิยมเนี่ยมันมีกี่รูปแบบนะฮะอาจารย์สรุปมาให้พวกเราเลยก็มี3รูปแบบนะเรามาดูรูปแบบแรกนะฮะเป็นพื้นฐานจากแนวความคิดที่เรียกว่า essentialism นะฮะก็คือมีความเชื่อนะฮะว่าชาตินะมีพื้นฐานและการก่อตัวมาจากความสัมพันธ์เชิงฉันญาตินะฮะและอัตลักษณ์ทางกายภาพในที่นี้เช่นอะไรฮะเช่นเชื้อชาติ สีผิวนะฮะที่กลุ่มคนเนี่ยเข้ามารวมตัวกันนะฮะและเชื่อว่าความเป็นเครือญาติไม่ว่าจะเป็นสีผิวชนชาติหรือแม้กระทั่งการนับถือศาสนาเนี่ยเชื่อว่าเป็นอะไรฮะเป็นความสามารถที่จะช่วยในการทำให้เกิดการสร้างชาติได้เพราะว่าทุกคนมีสำนึกในสิ่งสิ่งเดียวกันนึกออกไหมฮะเรามีความตระหนักว่าเรามีผิวพรรณเนี่ยเป็นคนผิวเหลืองเหมือนกันนะครับกินลักษณะเหมือนกันเชื้อชาติเรามีแหล่งกำเนิดมาในบริเวณอาณาเขตเดียวกันก็เกิดมีการสำนึกร่วมซึ่งกันและกันระหว่างคนที่อยู่ในสังคมนะก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการสำคัญในการสร้างชาตินั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันอีกทฤษฎีหนึ่งว่าการสร้างชาติคืออะไรนะครับการสร้างชาติเนี่ยเป็นการก่อตัวขึ้นมาพร้อมกับความเป็นสมัยใหม่หรือ modernism ความเป็นสมัยใหม่เนี่ยนั่นคือการพัฒนาการขยายตัวของความเป็นเมืองนะการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้ ส่งผลให้ผู้คนที่อยู่ห่างไกลที่ไม่เคยรู้จักกัน เราสามารถจินตนาการถึงการเข้ามาเป็นสมาชิกในสังคมได้นะครับใช่ไหมครับถ้าอาจารย์พูดง่ายความเป็นสมัยใหม่เนี่ยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้อะไรฮะโลกแคบลงแคบลงในที่นี้หมายถึงว่าในเชิงขอบเขตหรือปริมณฑลเนี่ยเราจะพบว่าอาจารย์เนี่ยรู้จักกับพวกเราได้ทั้งที่อาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันด้วยซ้ำผ่านอะไรผ่านแพลตฟอร์มที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าอาจจะเป็น แพลตฟอร์มที่กำลังได้รับความนิยมอย่างเช่น TikTok หรืออะไรต่างๆนานาเราจะพบว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เชื่อมโลกนะฮะความกว้างที่มันอยู่กว้างมากๆที่คนอาจจะไม่รู้จักมาก่อนทำให้เราได้รู้จักกันก็เลยกลายเป็นว่าการสร้างชาติเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เกิดการจากการสร้างสำนึกของคนที่อยู่ในอาณาเขตหรือบริเวณพื้นที่เดียวกันนะครับเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับในส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งนะฮะก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับความเป็นชาตินะฮะผ่านอะไรครับผ่าน storytelling หรือว่าการผ่านเรื่องเล่านั่นเองนะครับซึ่งหมายถึงว่าเรื่องเล่าเนี่ยด้วยการรับรู้ความเป็นชาติหรืออัตลักษณ์นะฮะอย่างเช่นเรารับรู้การสร้างชาติของเราผ่านอะไรฮะการศึกสงครามถูกไหมการเสียกรุงประวัติศาสตร์ของเราถูกไหมฮะเสียกรุงในกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1ครั้งที่2การที่เรานำกรุงเทพมหานครกลับเป็นเมืองเหลืองการ telling story หรือว่าการบอกเล่าเรื่องราวอย่างเงี้ยทำให้อะไรฮะเราเกิดความสำนึกในความรักชาติหรือความเกิดเป็นสำนึกร่วมในการที่จะสร้างชาติด้วยกันนะฮะผู้ที่ยึดมั่นในกรอบแนวคิดเกี่ยวกับชาติและความเป็นมาของชาติในรูปแบบเดียวกันเนี่ยย่อมหมายถึงว่าเกิดการยอมรับอะไรฮะเกิดการยอมรับของการว่าคุณเนี่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งในสังคมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการสร้างชาตินะครับ เรามาย้อนดูแนวคิดนะฮะว่ามีแนวคิดที่เป็นรูปแบบการสร้างชาติแบบเรามีความสัมพันธ์ในฉันเครือญาติกันนะครับเป็นรูปแบบที่เราเชื่อว่าเรามีสีผิวมีเชื้อชาติเดียวกันทำให้เราเกิดสำนึกร่วมนะอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นความ modernism หรือความเป็นสมัยใหม่ของเทคโนโลยีเนี่ยที่เป็นและย่นย่อนะฮะไม่ใช่แค่พื้นที่อย่างเดียวแต่เป็นระยะเวลาด้วยพวกเราลองคิดดูว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราจะติดต่อสื่อสารผ่านกันเนี่ยฮะสมัยย้อนกลับไปเมื่อ100 ปีเราจะติดต่ออาจารย์จะติดต่อพวกเราอาจจะต้องผ่านโทรเลขถูกไหมมีการอาจารย์ต้องไปไปรษณีย์เพื่อที่จะส่งโทรเลขหาพวกเราให้พวกเราเข้ามาเรียนนะ สมัยนี้อ่ะพอมาอีกสัก50 ปีเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดมีโทรศัพท์ขึ้นมาถูกไหมฮะมีโทรศัพท์ขึ้นมาอาจารย์สามารถกิ้งหูโทรไปหาพวกเราไว้เข้าเรียนวิชาอาจารย์กันด้วยนะครับอะไรอย่างนี้เห็นไหมระยะเวลาในการที่คุณเนี่ยสมมุติว่าเดินออกมาจากบ้านนะจะต้องไปไปรษณีย์เพื่อได้ไปส่งโทรเลขเนี่ยกับเดี๋ยวนี้ยกหูโทรศัพท์โทรหากันได้เลยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีย่นย่อไปกว่านั้นฮะทำให้เราเห็นหน้ากันวันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอตัวจริงกันเห็นไหมฮะแต่เราก็ยังพบผ่านกันผ่านทางวิดีโอได้นะฮะหรือการพบผ่านแพลตฟอร์มในการประชุมต่างๆได้เห็นไหม เราจะพบว่าความเป็นสมัยใหม่เนี่ยเชื่อมโลกของเรานะให้มีความเกิดความเป็นสำนึกร่วมกันนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการสร้างชาติขึ้นมานะครับ ในอีกแนวคิดหนึ่งก็เป็นผ่านเรื่องราวหรือtelling story นะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าชาติของเรามีความเป็นมาอย่างไร แล้วเราก็เกิดการยอมรับในเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นสมาชิกหนึ่งในสังคมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของกระบวนการสร้างรัฐและสร้างชาตินะที่อาจารย์นำเสนอพวกเราแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยทำความเข้าใจว่าในกระบวนการสร้างรัฐและการสร้างชาติเนี่ยมันมีทฤษฎีที่สามารถนำมาอธิบายได้อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันใน unit ที่ 1 ก็คือวิธีการศึกษาเรื่องการสร้างรัฐและการสร้างชาตินะครับ คราวนี้แล้วเราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างรัฐและการสร้างชาติได้ยังไง ในเมื่อบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอะไรฮะศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านการมองผ่านสายตาเราได้อย่างเดียว บางครั้งเรื่องบางเรื่องเนี่ยเกิดมาจากในอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์หลาย ๆ ครั้งเนี่ยหรือแทบจะทุกครั้งนะฮะมาจากการศึกษาเอกสารในเชิงประวัติศาสตร์อ้าวแล้วคราวนี้เอกสารประวัติศาสตร์อะไรบ้างที่เราจะใช้มาในการเข้ามาศึกษาหรืออธิบายนะครับ ก็อาจารย์แบ่งหมวดหมู่ของเอกสารออกเป็น 3 ประเภทนะครับ เรามาดูกันประเภทแรกเนี่ยก็คือว่าด้วยเอกสารของกิจการของภาครัฐนะฮะเช่นบันทึกว่าด้วยการจัดเก็บภาษี การจัดสรรงบประมาณในการลงทะเบียนต่างๆ บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าการศึกษาการสร้างรัฐสร้างชาติเนี่ยบางทีเนี่ยเอกสารพวกนี้มันมีประโยชน์ในการตีความนะฮะเพราะว่าอะไรฮะอย่างเช่น งบประมาณของภาครัฐเนี่ย มีอยู่เป็นล้านล้านบาทถูกไหมฮะแต่ว่าเขาก็จะจัดสรรไปตามกระทรวงต่างๆ เพื่อให้ความสำคัญในการบริหารจัดการกิจการภายในประเทศ สมมุติว่าปีนี้นะฮะรัฐให้ความสนใจกับเรื่องนวัตกรรม และอยากให้การพัฒนางานวิจัยเนี่ยไปเชิงนวัตกรรมเนี่ยเขาก็จะทุ่มงบไปในกระทรวงแล้วในกระทรวงอวถูกไหมฮะเพื่อที่จะอะไรฮะ ผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์ หรือนักวิชาการเนี่ยสร้างผลงานที่เป็นนวัตกรรมมา เพื่อที่จะผลักดันหรือขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้านะครับ อันนี้เห็นไหมเราก็จะเห็นตัวอย่างว่าเอกสารงบประมาณเนี่ยมันตีความในเชิงการสร้างรัฐหรือการสร้างชาติได้ยังไงนะครับ คราวนี้อ่ะอีกตัวหนึ่งคือเอกสารบันทึกขององค์กรต่างๆนะครับ เป็นเอกสารตอบโต้หรือว่าบันทึกระหว่างหน่วยงานต่างๆ บางครั้งเนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรัฐหรือการสร้างชาติเนี่ยเราได้นำ concept นะฮะไม่ว่าจะเป็นความยั่งยืน หรืออย่างเช่นการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องที่เป็น global หรือว่าทั้งโลกเนี่ยเขาปฏิบัติเหมือนกันหมด บางครั้งในการสื่อสารนะฮะผ่านทูตหรือว่าผ่าน เขาเรียกว่าข้าราชการที่ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยก็ได้ทำการประชุมแล้วก็นำเรื่องราวต่างๆ ที่เขาพยายามผลักดันกันทั่วโลกเนี่ยบันทึกเป็นเอกสารแล้วก็ส่งต่อกลับมาในกระทรวง เพื่อที่จะมาหาข้อสรุปกันเห็นไหมฮะบางครั้งในเอกสารแค่เอกสารแผ่นเดียวเนี่ยเราสามารถตีความแล้วสามารถนำเอกสารเหล่านี้มาใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศได้นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบบันทึกหรือรายงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างบุคคลนะฮะระหว่างภาครัฐ หรือประชาชนทั่วไปนะครับ หรือไม่จะเป็นบันทึกส่วนตัวหรือบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับผู้สร้างรัฐและสร้างชาติแน่นอนว่าพวกนี้เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่เราเรียกว่าเป็นเอกสารชั้นต้นนะฮะหรือชั้นปฐมภูมิก็คืออะไรฮะผู้เขียนนั้นได้ทำการบันทึกด้วยตัวเอง แล้วเราก็นำบันทึกของเขาเนี่ยมาตีความอย่างเช่นในช่วงการ สร้างรัฐนะฮะในบันทึกของ จอร์จวอชิงตันในประเทศสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขามีการสร้างชาติยังไง เราก็จะทำให้เราเนี่ยนึกถึงบริบทของสมัยนั้นได้ว่ามีการต่อสู้กับกลุ่มไหนบ้างทำไมถึงจะต้องรวบรวม รัฐนี้กับรัฐนี้เข้าด้วยกันเพื่อที่จะสร้างรัฐให้มีความยิ่งใหญ่มั่นคงมากขึ้นทั้งในเชิงการสร้างรัฐที่เป็นเชิงวัตถุและการสร้างชาติที่เป็นเชิงซอฟต์พาวเวอร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบในการที่อาจารย์เนี่ยใช้ศึกษาในการสร้างรัฐหรือการสร้างชาติ แล้วก็จะเป็นรูปแบบที่พวกคุณเนี่ยสามารถนะฮะนำไปศึกษาประวัติศาสตร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ ก็ตามที่คุณสนใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการสอนใน unit ที่ 1 แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ